ซึ่งมันมีคำหนึ่งที่ผมเพิ่งได้ยินไม่นานนี้ด้วยความที่เขาเป็นสิ่งที่เซลล์ต้องการเขาบอกว่าเนี่ยถ้ามนุษย์ขาด
ค่ะ
เอ็น เอ ดี ภายใน สามสิบ วินาที
ค่ะ
ตาย ความแก่เนี่ย
อือฮึ
เป็นโรคนะนี่เมื่อเราเชื่อว่าความแก่เป็นโรคของร่างกายเนี่ยเราอย่าเป็นโรคสิเราก็ไม่ต้องแก่มันมีคำว่าย้อนวัยเราอยู่ถึงแปดสิบเราก็แย่แล้วใช่ไหม
ใช่พี่
ไม่ใช่นะ
อืม
บางคนเนี่ยร้อยปียังแข็งแรงอยู่เลย
อือฮึ
ผิวยังดีอยู่เลย
อือฮึค่ะ
คือไปแอบไปรู้มาว่าอายุคนจริงๆเรา
ค่ะ
อายุของมนุษย์เราสามารถอยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีอย่างสบายอันนี้คือสิ่งที่ต้องรักษาไว้
อือฮึ
อย่างน้อยเนี่ยหัวใจแข็งแรงร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ย
อือฮึ
ผิวมันก็ต้องดูใบกับลูกดูไม่เป็นลุงอะใช่ไหม
อือฮึ
ผมว่าไม่
เหมือนตัวอื่นๆที่พี่เคยเปลี่ยน
ไม่น่าจะมีตัวไหนที่ดีกว่านี้นะมันไม่ใช่แค่นั้นมันไม่ใช่แค่นั้นมันไม่ใช่การเติมน้ำมันคือการเติมชีวิต
ฟูขึ้นอะพี่ อือฮึ อืม
ให้กับผิว เราจะรู้สึกได้เลยว่าผิวเราอะมันมันมีชีวิต
อือฮึ
แล้วเมื่อเรามองกระจกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย skin เราอะตื่นมามันมันดีกว่าที่คิดดีกว่าห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะพี่
ข้างในมันระเบิด
อืม
ทำให้เรามีพลังไม่ใช่ว่าย้อนวัยอย่างเดียวมันจะย้อนกลับไปไวมากเลยนะ
อือฮึ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ อายุป้าหน้าน้องมาแล้วค่ะ อยู่กับมิตรและแขกรับเชิญสุดพิเศษทุก อี พี เลย คุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะ รายการเราเป็นรายการแรกในประเทศไทยค่ะ ที่นำบุคคลที่อายุ สี่สิบ ห้าสิบ บวกบวกบวก มาเปิดเผยเคล็ดลับหน้าเด็ก แต่ต้องบอกว่า อี พี นี้พิเศษแบบสุดๆ คุณผู้ชม เพราะอะไรเป็นพระเอกสายมู โอ้โห ปกติเนี่ยคือนี่พูดไปเหงื่อแตกไปเลยนะ ต้องบอกว่าเราเคยเห็นพี่เขาอะแต่ในทีวี วันนี้เจอตัวจริงหล่อมาก ไม่น่าล่ะไปไหนสาวกรี๊ดตลอดเลย ต้อนรับค่ะ พี่เอพศินค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เอ พี่หล่อมาก
เดี๋ยวนะต้นรายการนี้พูดถึงใครเหรอครับ
พูดถึงพี่เอใช่พี่
ผมเหรอ
พี่เอหล่อมากจริงๆหนูเจอพี่ข้างนอกหนูเก่ง
ครับอุ๊ยเป็น เรียกเรียกลุงก็ได้เรียกลุงก็ได้นะ
ลุงเลยเหรอพี่เอาจริงๆ
ใช่ใช่
หนูขออนุญาตพี่อายุเท่าไหร่คะ อายุจริง
เพิ่งจะห้าสิบครับ
เพิ่งจะห้าสิบ
ใช่ครับ
ดูไม่ถึงเลยพี่ หล่อมาก หนูว่าเห็นพี่ในทีวีใช่ไหมมาตลอด แต่หนูเพิ่งเห็นพี่ตัวจริงวันนี้ พี่ไม่ได้ต่างอะไรจากในทีวีเลยจริงๆมันหล่ออะ
หมายความว่า
พี่เอาจริง หล่อทุกคนคือแบบพูดคำเดียว หล่อ เธอ หล่อแล้วไม่อยากจะเชื่อว่า ห้าสิบ แล้ว ต้องบอกว่า ห้าสิบ แล้วเนี่ยพี่แบบดูแลตัวเองได้ดีมาก
ครับ
ทำยังไงพี่ถึงได้สตาร์ฟหน้าพี่ให้หล่อให้ดูเท่ดูได้แบบเป็นเอกลักษณ์ของพี่ได้ขนาดนี้ค่ะพี่
ต้องต้องยอมรับว่าธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่อยู่กับเรา
ค่ะพี่
การเปลี่ยนแปลงมันต้องเห็นคุณค่าของการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
ก็คือคนเราต้องแก่นะแต่แก่ยังไงให้มันให้มันมีพลังอ่ะ
ค่ะพี่ อืม ยังไงคะพี่
มันต้องออกมาจากข้างในแล้วก็ดูแลภายนอกให้ดีโดยโดยเฉพาะเรื่องของการฝืนธรรมชาติเนี่ย
อืม อือฮึ
ภายนอกเนี่ยผมผมไม่สนใจเลยเพราะว่า
อือฮึ
ตรงนี้มีรอยย่นมีอะไรเงี้ยมันคือ
อือฮึ
character
อ๋อ
เขาเรียกว่าความเก่าอะ
อืม
แบทพิท
อ อือฮึ
ทอมครูซนะฮะ
ค่ะ
ก็ฮอลลีวูดเขาก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของ character ที่มันพัฒนาตามอายุ
อืมอ
ผมก็เลยไม่ไม่ไม่ฉีดไม่อะไรเลย
ืม
ปล่อยธรรมชาติ
จริงเหรอพี่แต่เท่าที่แบบว่าอะไรคนรู้จักพี่เออยู่แล้วนะว่าเห็นพี่แบบคือ
ครับ
หล่อเท่แมน smart อยู่ตลอดต่อให้พี่จะผ่านไปกี่ปีกี่ปีพี่ยังคงความหล่ออยู่แบบนี้ได้ทั้งทั้งที่พี่บอกว่าพี่ไม่ได้ฉีดไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่
จริงเหรอพี่
จริงครับ บางทีร่างกายมันก็ใช้เรื่องของการออกกำลังกายกับการพักผ่อนช่วยได้แต่ว่า
อืม อือฮึ
skin เนี่ยช่วยไม่ได้
ค่ะ
อย่างนักแสดงมันโดนแดดเยอะ
อ๋อ ค่ะ
โดนแดดวันเดียวแก่ไปสิบปี
อือฮึ อ๋อใช่
นะฮะ skin ยากมาก
บางทีบท บทบู๊อยู่ป่า
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องแบบอยู่แดดแล้วต้องทำอะไรนานๆนะพี่เนาะ
ก็คิดดูอย่างอย่างอย่างคุณแต่งหน้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องไปขี่ม้า
อือหือ
ฟันดาบ แล้วเขาก็เพิ่มมีแต่เติมอ่ะ
อือหือ อือหือ
ไม่มีล้างให้นะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีปัญหาผิว
ค่ะ
บางทีแบบเป็นสิวกลับมาหน้าเป็นก็ต้องรักษาอีก
อืมบางทีใส่วงใส่วิกด้วยใช่ไหมมีโพกผมโพกผมชุดเชิ้ต
ใช่ใช่ครับ อยู่กับความร้อนเดี๋ยวเย็น
อือหือ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นร่างกายมันก็แบบต้องมีการปรับตลอดเวลา
อือหือ
ซึ่งตรงนี้มันทำให้เรา
อือหือ
เครียดคือร่างกายเครียดมันก็จะแก่
อืม อืม
ซึ่งมันมีคำหนึ่งที่ผมเพิ่งได้ยินไม่นานนี้คือ
ค่ะพี่
ความแก่เนี่ย
อือหือ
เป็นโรคนะ
อืมจริงเหรอพี่
ใช่ มันไม่ใช่ภาวะ เพราะว่า ความเชื่อของผมเนี่ย คือไปแอบไปรู้มาว่าอายุคนจริงๆเรา
ค่ะ ค่ะ
อายุของมนุษย์เราสามารถอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีอย่างสบาย
อืม
และสง่างาม แต่ว่าความเครียดเนี่ย กับภาวะต่างๆ และความเชื่อของเราที่คิดว่า หกสิบเพิ่งเกษียณไม่ใช่ หกสิบ ชีวิตเพิ่งเริ่มต้น
จริงเหรอพี่
คนเพิ่ง balance หกสิบ
โอ้
คนเพิ่งรู้ผิดชอบชั่วดีบางที ห้าสิบ นะ
อ๋อ
เออเริ่มเริ่มตั้งตัวเริ่มดูแลคนอื่นได้เนี่ย
อือฮึ
ครึ่งชีวิตแล้ว
อืมงั้นงั้นหมายความว่าจริงๆอายุจะเท่าไหร่เนี่ยปล่อยเขาไป
ปล่อยเข้าไปครับ
ปล่อยเขาไปเลยเราแค่ตามให้ทันในภาวะที่ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปแค่นั้นเอง
ในทางจิต
อือฮึ
จิตคุมร่างกายได้
อือฮึ
สั่งร่างกายได้เพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อว่าเราหกสิบเราเกษียณ
อือฮึ อือฮึ
มันก็จะแก่
อืม
แต่บางอย่างที่ support ความเชื่อคือสิ่งที่เราใช้
อือฮึ
ซึ่งตรงเนี้ย ผมค่อนข้างที่จะไม่เชื่อมาแล้ว
อือฮึ
ไม่เชื่อมานานว่าใช้แล้วเราก็ทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อย
อืมอือฮึ
มันไม่ได้ผลกับร่างกายเราเลย
ค่ะ
จนมาวันนึงเนี่ยมันมีบางอย่างที่ทำให้เราโอเค
อืม
ก็เลย เลิกใช้ทุกอย่าง
ต้องบอกว่าด้วยความที่พี่เอก็อยู่ในวงการนี้มานานเนาะรอบตัวก็ต้องมีแบบอะไรนำเสนอดีๆทุกอย่างสามารถเลือกอะไรดีๆได้เข้าตัวเองก็ได้จะเลือกแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนอะไรใช่ใช่
จบ แพงแค่ไหนแบรนด์ ใช้ทั้งหมดแต่ว่า ส่วนใหญ่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง บางทีไม่หมดด้วยเอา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 
อ๋อ
display ไว้
อืมวางไว้เฉยๆอืม
เพื่ออะไรเจ็บใจมากแบบรู้สึกเจ็บปวด
อือฮึ อือฮึ
เพราะมันไม่ได้ผล
ค่ะ
เราก็ไม่อยากใช้
อือฮึ
ผู้ชายเป็นอะไรที่แบบถ้ามันไม่ได้ผลจริงอ่ะมันเสียเวลา
อืม
แม้แต่มอยเจอร์ยังไม่อยากทาเลยเมื่อก่อนครับ
ค่ะ แพงๆก็ไม่เอาไม่ดีก็โยนทิ้งเลย
ลองแล้วมันไม่เหมาะกับประเทศเรา
อ๋อ
ใช่
สุดท้ายพี่ยอมตัวไหนคะ
เอ็น เอ ดี
เอ็น เอ ดี เหรอพี่ทำไมถึงยอมเขาทำไมถึงยอมรับเขาอะพี่ทำไมพี่ถึงชอบเขา
เอ็น เอ ดี ชอบตรงที่เขาให้ให้พลังกับเรา
อืม
ในเรื่องของความลับของโลก เราอยู่ถึง แปดสิบ เราก็แย่แล้วใช่ไหม
ใช่พี่
ไม่ใช่นะ
อืม
บางคนเนี่ย ร้อยปียังแข็งแรงอยู่เลย
อือฮึ
ผิวยังดีอยู่เลย
อือฮึ
ออกกำลังกายอาหารความเครียด
ค่ะ
แต่สิ่งเดียวที่ วินัยช่วยไม่ได้
อือฮึ
ก็คือเรื่องของวิทยาการ
อืม
เมื่อก่อนจะมีเรื่องของ anti aging
ค่ะ
anti aging
อือฮึ
ช่วยให้เราชะลอวัย
ค่ะ
ชะลอยังไง ชะลอยังไงก็แก่ใช่ไหม
อือฮึใช่
ในในเมื่อเราเชื่อว่าความแก่เป็นโรคของร่างกายเนี่ย
อือฮึ
เราอย่าเป็นโรคสิเราก็ไม่ต้องแก่
อือฮึ
มันมีคำว่าย้อนวัย
อ๋อ
ย้อนวัย
ชะลอคือแค่อ่ะชะลอชะลอไว้
ชะลอเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้แกก็แก่เหมือนเดิม
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แก่เนาะแต่อันนี้คือย้อนเลยเหรอพี่
ซึ่งมันเป็นคำที่ได้รับได้รับการยอมรับสำหรับสำหรับ product ตัวนี้
อืม อืมแล้วเขาทำได้จริงๆพี่ถึงพูดว่าหูอย่างนี้เลยเหรอพี่
ผมก็เลย ก่อนหน้านี้ผิวผิวผมอ่ะที่เห็นอันนี้คือแบบแต่งบางมากๆนะฮะ
เอาละ ค่ะ
คือผิวมันจะเป็นแบบฝ้า
อืม
เป็นฝ้าแล้วก็เป็นสิว
อือฮึ
สิวไม่สม่ำเสมอ แล้วเวลานอนน้อยๆอ่ะ
ค่ะ อือฮึ
ปกติผมนอนวันละสองชั่วโมงนะ
เนี่ยเรียกไม่ได้นอนแล้วนะพี่
เออก็เป็นสภาพวิญญาณอ่ะ
นอนสองชั่วโมงค่ะ
คือมันไม่ใช่หน้าดำไม่ใช่ไม่ใช่หน้าซีดนะ มันดำแบบเลือดมันไม่ไปเลี้ยง แล้วผิวมันมันผิวมันผิวคนที่กำลังจะไม่มีชีวิตอ่ะ
หมอง อื
มันแห้งมากแล้วมันก็ไม่ยืดหยุ่น
ม ค่ะพี่
แล้วเมื่อเรามองกระจกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย skin เราอะตื่นมามันมันดีกว่าที่คิด
อือฮึ
ดีกว่าห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะพี่
ข้างในมันระเบิดทำให้เรามีพลัง
อืม อย่างตัวของพี่เอเองก็คือเคยมีปัญหาผิวหน้าอย่างดารานักแสดงเนาะจริงๆแล้วเขาทำงานหนักกว่ากว่าเราเราทุกคนนะคุณผู้ชมนอนก็น้อยกินก็น้อย
โดนไฟครับไฟสารพัดไฟนะครับ
โดนไฟโดนแดดโดนแสงแต่งหน้าทั้งสิวฝ้ากระจุดด่างดำคือช่วงที่งานหนักๆชุกๆยิ่งหลายงานนะหนูพอจะเข้าใจนะพี่ว่าแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยอะ
ใช่ ดาราเนี่ยนักแสดงนะฮะเป็นเป็นสิวเม็ดหนึ่งก็เครียดไปไม่รู้กี่วัน แล้วมันก็จะเพิ่ม
อืม อืม
ยิ่งนอนน้อยก็จะเพิ่ม
ค่ะ
แต่พอใช้
อืม
เอ็น เอ ดี
อืมมันเป็นยังไงพี่
อันนี้เรื่องจริงนะ สิวผมไม่ขึ้น เรียกได้ว่าลืมไปเลยแล้วก็เวลาเราวางใจว่าก่อนนอนเนี่ย
อือฮึ
เราใช้ตัวเนี้ย
อือฮึ
ก่อนนอนสภาพหน้าเราแย่เราเราเหนื่อยมาก
ใช่
ตื่นขึ้นมาเราก็จะรู้สึกว่าเราเหนื่อย แต่พอมองกระจกแล้ว เฮ้ย
มันไม่มันไม่เหนื่อยตามเราแล้วมันฟูไหมพี่
เฮ้ยมัน โอเค มันยังได้อยู่นี่หว่า
อืมอืม
ก็ใช้มาเรื่อยๆ
อืม
จนรู้สึกว่าถ้าไม่ใช้อ่ะ
อือฮึ
วินัยอย่างเดียวของผู้ชายตอนนี้ของของผมนะคือง่วงยังไงก็ต้องทา
นี่อืมเพราะว่าเขาเขาให้ความรู้สึกที่ที่ดีกับเรา
ใช่ครับ ด้วยความที่เขาเป็นสิ่งที่เซลล์ผิวต้องการ เขาบอกว่าเนี่ยถ้ามนุษย์ขาดตัวเนี้ย
ค่ะ อือฮึ
ภายใน สามสิบ วินาที
ค่ะ
ก็จะเริ่มตาย
ตายจ้ะอืม
คือเราไม่ได้ขาดจนจนมันตายนะ แต่ว่ามันคือความสำคัญ
อือฮึ
ของสิ่งที่อยู่ใน เอ็น เอ ดี
อืมคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าร่างกายเราแบบว่าขาดตัวนี้ไปนานๆสักระยะหนึ่ง
ใช่ใช่ แล้วมันไม่สร้าง
เราสามารถตายได้เลยมันอยู่ในร่างกายเราเนาะ
มันไม่สร้าง
อืม
แต่ตัวนี้มันทำให้ให้สิ่งที่มันอาจจะหลับอยู่อะ
อือฮึ
อาจจะไม่ได้ตายนะ
อือฮึ
หลับอยู่
อืม
ตื่นขึ้นมา
อือฮึ
ชีวิตของผิวอะมันกลับขึ้นมา
อืม
ดูมือผมนี่ขนาดขนาดมือนะ
ค่ะ
ผมเป็นพ่อพ่อเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแล้วกัน
อือฮึ
นะฮะดูแลลูกก็มือมือตอนแรกมือเหมือนกับทำงานไร่อะ
อืม
แต่แต่แต่ผมทาหน้าไปเรื่อยๆ
อือฮึ
สักพักมือมันก็เริ่มดีขึ้นเพราะมันต้องใช้มือไง
อืม มันใช้มือในการทา
ผมไม่ได้แบบอะไรอะไรไม่ได้นะผมต้องหยด
อืม อ๋อ มเดี๋ยวเราจะให้พี่เอทำให้เราดูว่าพี่เอใช้ยังไงแต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าพี่เอ love แล้วก็ปลื้มปิ่มตัว เอ็น เอ ดี นี้มากๆเลยเพราะอย่างที่บอกว่าเอ่อเวลาหน้าเราเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นๆมากๆหรือว่ามันโทรมมากๆอ่ะเหมือนที่หนูหนูรู้สึกอะ
ที่สุดที่สุด อืม
ว่าหน้าเราอะมันเหมือนฟองน้ำแห้งๆอะ
ใช่
เอ็น เอ ดี มันเปรียบเสมือนเราเอาน้ำไปเทใส่ฟองน้ำแล้วมันฟูขึ้นอะพี่
มันไม่ใช่แค่นั้นมันไม่ใช่แค่นั้นมันไม่ใช่การเติมน้ำมันคือการเติมชีวิต
อือฮึ อืม
ให้กับผิว เราจะรู้สึกได้เลยว่าผิวเราอะมันมันมีชีวิต
อือฮึ
มันมีมันมีเลือดมันมี เขาเรียกว่าความยืดหยุ่นของมันโดยที่เวลาเราเห็นรอยย่นเราก็ไม่กังวลเพราะว่ามันมันคือชีวิตไง
อืม อืม
มันจะไม่ไม่ใช่แบบว่าทาแป้งลงไปแล้วเป็นรอยอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ้มขยับปากไม่ได้ขยับตาไม่ได้
อืมอืม อืม
มันคือการแสดงออกซึ่งอารมณ์
อือฮึ
ของเรานักแสดงต้องมีตรงนี้ไม่งั้น
ใช่ใช่
มันจะแย่มากเลยนะ
พี่เอได้พิสูจน์อะไรอีกบ้างคะพี่
คือ เอ็น เอ ดี ช่วยย้อนเวลาในหัวใจผม
อืมฮึ
อันนี้ดูเลี่ยนไหม
แบบไหนพี่แบบไหนพี่หนูอยากตั้งใจฟังเลย
<laughs> คือคือพอเรารู้สึกว่าเราเราจะอยู่ในสภาพนี้ผิวแบบนี้ไปได้โดยที่เราไว้วางใจในในอะไรสักอย่างที่เราใช้เป็นประจำเนี่ย
อืมอืมอืมค่ะ
เราก็ไม่ต้องกังวลไง
อืมแล้วพี่คิดจะเปลี่ยนใจไหม
ผมว่าไม่
เหมือนตัวอื่นๆที่พี่เคยเปลี่ยน
ไม่น่าจะมีตัวไหนที่ดีกว่านี้นะ
มันมันดีเพราะมันเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะพี่เนาะที่ที่เขามา
มันมันเป็นสิ่งที่โลกเพิ่งค้นพบ
ใช่มันเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่แล้วนี่คือครั้งแรกและตัวแรกในประเทศไทย
ใช่ครับ
ที่เขานำสารสกัด เอ็น เอ ดี มาไว้ในรูปแบบเซรั่ม และให้เราทาลงไปที่หน้าคือซ่อมหน้าเราเลยอะ
ผมเคยถาม เคยถามเคยถามคุณหมอถามด็อกเตอร์ว่า
ค่ะ
เวลาเราเราจะเอาสิ่งที่มีประโยชน์เข้าร่างกายเนี่ย
อือฮึ
กิน กับทา
อือฮึ
อันไหนดีกว่าคนก็คิดว่ากินแต่จริงๆมันดูดซึมไง
อ่า อือฮึ
กว่าเราจะได้ใช้เนี่ยมันผ่านการดูดซึมจะเหลือนิดเดียวแต่ทานี่คือการรับโดยตรง
ค่ะ อื
ผิวเราเนี่ยดูดซึมทุกอย่างได้ดีที่สุด
ม พี่ละเอียดอ่อนจริงๆเนาะจริงหนูเชื่อพี่แล้วหนูจะใช้ตามไปตลอดไปคือจริงๆอะหนูใช้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วหนูก็ใช้เหมือนพี่เลยคือใช้เข้าตัวเดียวแล้วไม่ใช้อะไรต่อเลย
อืม
ซึ่งจริงๆ เอ็น เอ ดี อะสามารถเป็นตัวแรกของการทาผิวเพื่อที่จะแบบซ่อมแซมผิวเรา
มันเป็น feeling ของ ของผิวที่มีชีวิตแล้วก็
อือฮึ
มันจะรู้สึก happy อะ
อือฮึ
ที่ที่ใช้แล้วก็พอเราใช้มันได้ผลเราก็จะเชื่อ
ค่ะ อือฮึ
พอเราเชื่อเนี่ยเหมือนกับ ทุกอย่างเป็นศาสตร์เดียวกันหมดนะ
อือฮึ
สมองสั่งพอเราเชื่ออะไรมากๆแล้วมันมันดีอะ
อือฮึ
ร่างกายมันก็จะสั่ง
อือฮึ
ร่างกายมันก็จะตอบรับการสั่งงานของสมอง
อือฮึ
มันต้องทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่ออะไรเราจะไปใช้อย่างอื่น
อืม อืมพิสูจน์เขาไปเลย
ใช่ครับ ใช่
เหมือนที่เราสองคนพิสูจน์แล้วอ่า
น้องน้องผมสั่งไปใช้ที่ออสเตรเลีย
ค่ะ โห
คือที่นั่นไม่มีอะไรดีเท่าตัวนี้
นี่ไงแต่เราต้องใช้ตาม
จริง มันมีความพอดีครับ ครับมันมีอะไรเยอะมันไม่เหนียวไป
อืม
ไม่ไม่หอมไป
อือฮึ
แล้วก็ ดูดซึมเร็วอย่างเหลือเชื่อ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตให้พี่เอทาให้เราได้ดูได้ไหมคะว่าพี่ใช้ยังไง
ครับ ตอนแรกสงสัยว่ามันเป็นสีเขียว
ค่ะ อืมขวดมันสีเขียว
คือเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเราลืมไปแล้วเราไม่ได้ของโลกนะ
อืม ค่ะ
อันนี้สีเขียวคือธรรมชาติ
อืม
แล้วก็วิธีการใช้มัน
ค่ะ
นี่บีบก่อน
ปึ๊บแบบนี้
สักสองทีอ่ะ
พี่ใช้แบบเต็มที่เลยใช่ไหมอืม
เต็มหลอด เต็มนี่ฮะแล้วก็โทษนะครับ
ครับได้เลยค่ะ
ก็หน้าผากหนึ่ง
ฮะพี่หยดอย่างนั้นเลยเหรอคะ
หยอดเลย
แบบนี้เลย
อันนี้ไม่มีกระจกให้ดูนะ
ใช่
แล้วก็ จมูก
โอ้โห
แล้วข้าง
แมนแมนคลาสทุกคนคลาส
แต่จริงๆเยอะกว่านี้
ค่ะพี่อือฮึ
นะฮะแล้วก็พยายาม เกลี่ย
นี่คือเกลี่ยแบบไม่มีกระจกนะ <laughs> ทุกคนจริงๆเราใช้ในชีวิตประจำเราต้องมีกระจกนะ
ใช่แล้วก็รอบรอบตาถึงตรงเนี้ยช่วงเนี้ย
อืม ค่ะ
ลูบจะลูบไปทีเดียวเลย
ดู อืม
แล้วก็ส่วนที่มัน เป็นร่องต่างๆนานาที่
อืมค่ะ
ที่เราคิดว่ามันมีปัญหาครับ
อืม
ก็ลูบไป
อืม
ถ้ามีกระจกคือแทบจะปาดทีเดียวให้มัน
อืม
แล้วมันก็ซึมเลยใช่
อืมนิดนึงอืม เท่มากเลยดูจากการทาแล้วผู้ชายแบบล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วก็
<laughs> ดูนิ้วดูเก้งก้างดีค่ะพี่
แล้วก็บางทีก็ส่วนใหญ่เยอะกว่านี้นะแล้วก็ลูบไปถึงรากผม
อืม อืม
เพราะว่า ผมก็ถามด็อกเตอร์ว่า
ค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่เซลล์ต้องการใช่ไหม
อือฮึ
ถ้าอย่างนั้นเซลล์ในร่างกายมันมีทุกอย่าง
ค่ะ
ผมก็ใต้คิ้วผมก็ทา
อ้าว
คิ้วผมก็ที่มันหลุดอ่ะ
อือฮึ
เหมือนกับมันถูกบำรุงอ่ะ
เอาดีๆพี่เอ
จริงๆมันไม่ใช่ว่าผิวอย่างเดียวนะ
นั่น
มันเป็นอาหารของของร่างกายที่
เดี๋ยวหนูไปหยดใส่หัวนะอ่ะงั้น
มันเปลืองนะ
<laughs> เอาจริงเขาออกแบบมาให้ใช้กับผิวหน้านะแต่ทีนี้อ่ะพี่เอเขาแบบเหมือนพิสูจน์ใช่ไหมพี่
ใช่ คือผิวหน้าเนี่ย
ว่ามันฉลับฉลับไปตรงอื่นมันจะขึ้นไหมเงี้ยเหรอพี่
มันเซนซิทีฟสุดไงฮะแต่ถ้าทาผิวหน้าได้เนี่ย
อืม
มือก็ได้คอก็ได้
อืมอืมเชื่อว่าหลายคนอยากใช้ตามพี่เอแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมิ้นขออนุญาตมอบโปรโมชั่นพิเศษให้คุณผู้ชมก่อนนะคะ
โอเคครับ
จัดเลยนะคุณผู้ชมนะวันนี้ เอ็น เอ ดี เอช Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัยหนึ่งขวดคุณผู้ชมค่ะปกติเนี่ยเขาขายกันที่หน้าเว็บ เอ็น เอ ดี เซรั่ม ดอท คอม อ่ะเขาขายกันที่ หกพันสี่ร้อย ค่ะพี่แต่วันนี้พิเศษพี่เอมานะคุณผู้ชมเฉพาะนะเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะลดเลยทันทีเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะพี่และพิสูจน์กันแบบนี้เลยหนึ่งขวดเอาไปใช้เต็มๆยาวๆยังไม่พอเข้ามาเป็นรูปแบบกล่องแบบนี้นะทุกคนกล่องแบบนี้นะหนึ่งขวดหนึ่งกล่องแบบนี้นะแบบนี้นะใครสั่งซื้อตอนนี้แถมฟรีให้ไปเลยอีกหนึ่งกล่องไปเลยค่ะและยังไม่พอให้แจ้งมาว่ามาจากรายการอายุป้าหน้าน้องตอนนี้ขออนุญาตแถมเพิ่มให้ฟรีไปอีกหนึ่งกล่องค่ะพี่เอเท่ากับทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้ไปสามกล่องนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทซื้อหนึ่งแถมสองเอาไปเลยคุณผู้ชมแบบนี้ย้ำนะจ่าย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใครเร็วใครได้ใครอยากได้กดลงทะเบียนตอนนี้ได้เลยค่ะที่ดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันสองหนึ่งสองกดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกกดโทรออกเสร็จปุ๊บนะคุณผู้ชมวางสายไปเลยเดี๋ยวมิ้นโทรกลับไปมันจะเป็นระบบอัตโนมัติค่ะแต่เป็นเสียงมิ้นโทรเข้าไปหาคุณปุ๊บฮัลโหลมิ้นเองค่ะนี่คุณผู้ชมแจ้งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ให้ชัดเจนคุณได้สิทธิ์นี้คุณได้สิทธิ์สามขวด
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเรียบร้อยแล้วค่ะและเดี๋ยวมิ้นส่งไปให้ถึงหน้าบ้านส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางแต่บางคนบอกเฮ้ยมิ้นพี่ถนัด add ไลน์ได้ไหมได้ค่ะ add ไลน์มาได้เลยนะคะใครเร็วใครได้เพราะโปรนี้มิ้นขออนุญาตนะจำนวนจำกัดจริงๆโปรนี้ไม่ได้จัดบ่อยค่ะซื้อหนึ่งแถมสองแค่
อืม
สองพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครเร็วใครได้ เพราะวันนี้ อี พี นี้พิเศษสุดเพราะว่าพี่เอมา
รู้ไหมครับว่าทำไมเขาแถมเยอะ
ทำไมคะพี่
คือคือด็อกเตอร์เนี่ยท่าน
อือฮึ
ศึกษาธรรมะ
อือฮึ
แล้วก็อะไรที่มันเป็นนวัตกรรม
ค่ะ
ใหม่เขาก็อยากจะให้คนเนี่ยใช้กัน
อืม
กระจาย เพราะว่ามันไม่สำคัญว่ามูลค่าเท่าไหร่ มูลค่าจริงเท่าไหร่
อือฮึ ค่ะพี่
แต่ผลของการใช้เนี่ยเขาอยากจะให้ทุกคนใช้แล้วได้ผลอ่ะ
อือฮึ อืมเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราใช้เองแล้วมันได้ผล
อืม
เราอะต้องแบ่งปันอยู่แล้ว
เราจะให้คนที่เรารักใช้
ใช่พี่เราแบ่งปันอยู่แล้วคนข้างๆพ่อเราแม่เราหรือเพื่อนเราแม้แต่คนมีปัญหา
ใช่ครับ พวกมีคนรักเยอะก็ต้องซื้อเยอะ
ใช่ค่ะ อย่างพี่เอเองล่ะคะ
ๆครับ
อ่ะเราจะถามเรื่องเป้าหมายในชีวิตค่ะ หนูจะไปเรื่องเท้าความไปถึงเรื่องความรักจะอย่างไรอยู่
อ๋อ อือฮึ
ขออนุญาตค่ะ ฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงดีกว่า ณตอนนี้อัปเดตทั้งผลงานพี่และ
ความรักความรัก อ๋อ
เป้าหมายในชีวิตพี่สักนิดนึงหลายคนรอติดตาม
ก็ รักผู้ชายคนหนึ่งตลอดชีวิต
ฮะ ยังไงสิ คนไหนคะ
<laughs> ลูกชายลูกชายตอนนี้เก้าขวบแล้วครับ
อ๋อ เก้าขวบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างเดียวเลยที่สัญญาไว้เขาบอกว่าป๊าป๊าช่วยอยู่จนหนูแก่ได้ไหม
อืม
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะ
เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอคะพี่
เขาเก้าขวบเราห้าสิบหนูแก่กี่ปีอะ
อืม
เราก็ต้องมา reset ข้างในเรา reset หัวใจเราเป้าหมายชีวิตเราต้องเปลี่ยนละ
ค่ะพี่
ฉันต้องแข็งแกร่งจนถึงอายุหนึ่งร้อยปีอย่างต่ำเพื่อที่จะดูแลเขาแล้วก็เป็นที่พึ่งให้เขาพอเรามีเป้าหมายที่มันใหญ่และไกลเนี่ย
อืม อือฮึ
อะไรที่ดีมันก็จะเข้ามาอะไรที่ไม่ดีเราก็ตัดออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
อันนี้คือสิ่งที่ต้องรักษาไว้
อือฮึ
อย่างน้อยเนี่ยหัวใจแข็งแรงร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ย
อือฮึ
ผิวมันก็ต้องดูใบกับลูกดูไม่เป็นลุงอ่ะใช่ไหม
อือฮึ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ตัว เอ็น เอ ดี ตัวนี้ไม่ได้เฉพาะชะลอวัยเขาย้อนวัย
ใช่
ไม่ใช่ย้อนวัยแบบว่านิดเดียวนะ ย้อนวัยผิวหน้าเราสามารถย้อนไปเรื่อยๆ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  ทุกครั้งที่คุณใช้คือหน้าเราย้อนวัยเด็กลงเด็กลงเด็กลงนะ
ใช่ ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่
อ่า
ก็ถามใจตัวเองว่า
ค่ะ
เราอยากจะย้อนวัยไหมไม่ใช่ว่าย้อนวัยอย่างเดียว
อือฮึ อือฮึ
มันจะย้อนกลับไปไวมากเลยนะ
อืม
แต่ถ้าคิดช้าใช้ช้าก็ย้อนช้านะ
ใช่ อือฮึ ใช่ แต่จริงๆเอาจริงๆนะวันนี้โปรดีด้วยเนาะพี่เนาะ
ดีมากเลยครับ
เนาะโหวันนี้ต้องขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะคะ ให้ทั้งข้อคิดให้ทั้งแง่คิด
ยินดีครับ
แล้วก็ให้ทั้ง เอ่อ หลักในทางวิทยาศาสตร์จริงๆ ว่าทำไมเราต้องใช้ตัว เอ็น เอ ดี ตัวนี้
อันนี้ผมยืนยันด้วยหัวใจผมใช้จริง
อืม ขอบพระคุณมากค่ะพี่เอ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะ ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกัน รีบสั่งซื้อนะคะ แล้วจะสวยหล่อเท่เหมือนพี่เอและมิ้น <laughs> กล้าพูดด้วยนะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ